แย่งซีนทั้งงาน พิ้งกี้ ตุ้ย หวานเจี๊ยบขนาดนี้ แกรนด์โอเพนนิ่งเถอะ ใจบอกว่าใช่เธอ พิ้งกี้ ตุ้ย หวานฉ่ำกลางงานแต่งน้ำหวาน โอยกลา เห็นภาพเซตนี้แล้วใจเหลวเป๋วไปหมดเลยค่ะ บอกเลยว่าเรือแล่นฉิวไม่ต้องพายแล้วจ้า สำหรับคู่ของพิ้งกี้สาวิกา กับตุ้ยธีรพัฒน์ที่ล่าสุดควงคู่กันไปร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของน้ำหวานกันนาพรกับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ งานนี้นะคะบอกเลยล่ะค่ะว่าทำเอาคนโสดตายเรียบ เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นฟุ้งกระจายมากค่ะ ดูจากรอยยิ้ม สายตาและท่าทางที่ถ่ายรูปด้วยกัน คือมันชัดเจนแบบตะโกนว่า ความสุขมันล้นออกมาจริงๆ มีทั้งช็อตทำมือรูปหัวใจ ช็อตใกล้ชิดสนิทสนม คือ feel มันได้มาก เหมือนเป็นการแกรนด์โอเพนนิ่งไกลๆเลยละเนี่ย แฟนคลับอย่างเรานะคะ เห็นแล้วก็ยิ้มแก้มแตก ฟินตัวบิดกันไปข้าง คือมันดูเป็นธรรมชาติดู real ๆสุดๆ ไม่ต้องมีคำบรรยายอะไรเยอะ แค่ภาพก็เล่าเรื่องได้หมดแล้ว เอาเป็นว่าคู่นี้น่ารักไม่ไหว เชียร์สุดใจเลยจ้า